สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคนที่ชอบความสวยความงามนะครับ แล้วก็ชอบฉีด Botox นะครับ ต้องฟังทางนี้นิดนึงนะครับ ทางสหรัฐอเมริกานะครับมีการตรวจสอบนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีการระบาด ของ Botox ปลอมนะครับ จำนวนมากนะครับใน 9 รัฐนะครับ9รัฐก็มีโคโลราโด ฟลอริดา อิลลินอยส์ เคนตักกี้ เนบราสกา นิวเจอร์ซีย์ นิวยอร์ก แล้วก็เทนเนสซี แล้วก็วอชิงตันนะครับ มีคนที่ต้องนอนโรงพยาบาลด้วยปัญหาของการฉีด Botox เถื่อนนะครับ ถึง 19 รายนะครับ เป็นกลุ่มคนอายุ 25 ถึง 59 ปีนะครับ แล้วก็ ในหนึ่งในนั้นเนี่ยมีเรื่องของอาการ ปัญหาทางสายตา เรื่องของการมองเห็น ซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ทาง FDA นะครับให้ข้อมูลว่าอาการแสดงของการที่ฉีด Botox ปลอมเนี่ยนะครับ มีเรื่องของการเห็น ภาพเบลอนะเห็นภาพไม่ชัด กลืนลำบาก หายใจลำบาก เวียนศีรษะนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือมีหลายอาการจนคุณหมอต้องให้นอนโรงพยาบาลนะครับ ก็ ลักษณะของ Botox ที่ตรวจสอบครั้งนี้นะครับ ที่ปลอมเนี่ยเป็น ก๊อปปี้นะครับ ฉลากเนี่ยของบริษัท Botox หรือบริษัทอัลลาแกนนะครับ ก็เป็น Botox ที่เป็นเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เป็นแบรนด์ชื่อดัง นะครับ แล้วก็มี trick นะครับในการดูเขาบอกว่า จะมีการเคลมนะครับ คือ ปริมาณยาจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งปกติ Botox เนี่ยขวดหนึ่งจะประมาณ 100 unit นะครับของปริมาณยา Botox นะครับ แต่ที่จับได้ในล็อตนี้นะครับ ไปเคลมว่ามีถึง 150 unit นะครับ ก็ทำให้คนหลงเชื่อเยอะนะครับ และส่วนมากนะครับ คนไข้ที่มีปัญหาจะเป็นการฉีดตามบ้าน แล้วก็บางที่ก็ฉีดตามสปา ซึ่งไม่ใช่คลินิกที่ถูกต้องนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาเองที่มีความเข้มข้นเรื่องของการตรวจสอบทางการแพทย์นะครับ ก็ยังมีหมอกระเป๋าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องของ Botox ปลอมเนี่ยมีกันมาตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นข่าวดัง นะครับ เนื่องจาก side effect อาจจะที่ผ่านมาอาจจะไม่รุนแรง แต่คราวนี้ของประเทศสหรัฐอเมริกามีการตรวจสอบมี side effect ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็เพิ่มเติมนะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมี Botox ที่ผ่านมา FDA นะอนุมัติใช้ 5 แบรนด์ด้วยกันนะครับ ที่ชื่อคุ้นเคยก็มี Botox ของบริษัทอัลเลแกนนะครับ Dysport ของบริษัท Galderma นะครับ แล้วก็ Xeomin ของบริษัท Merck นอกจากนั้นก็จะมี Jeuveau นะครับของบริษัท Evolus นะครับ Daxxify ของบริษัท Revance นะครับ หลักๆง่ายๆเลยนะครับ เวลาดูว่า Botox ปลอมหรือเปล่าเนี่ยคือดูราคาก่อนเลย ถ้าราคาถูกให้คิดไว้ก่อนว่าปลอม นะเพราะ Botox จะมีราคามาตรฐานของเขาให้มันถูกมากๆนะครับ ถูกโดดออกมาจาก คนอื่นที่เขาขายกันเนี่ย ก็ให้เชื่อว่าเป็นของปลอมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีการแนะนำนะครับว่าถ้าไปฉีด Botox นะครับ ควรจะต้องดูเรื่องของความเป็นมาตรฐานของยา นะครับ ก็ต้องมีการศึกษาวิธีการดูขวดยาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผู้ฉีดต้องได้รับมาตรฐานนะครับ เป็นคุณหมอที่ถูกต้องมีใบ ประกอบโรคศิลป์นะครับ ลักษณะประกอบการเองได้รับการอนุญาตดังนั้นยาถูกต้องคุณหมอถูกต้อง บริษัทถูกต้องหรือสถานประกอบการถูกต้องเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะปลอดภัยจากยาปลอมนะครับ นอกจากนั้นนะครับหลังจากที่ฉีด Botox แล้วนะครับ สังเกตอาการสักนิดหนึ่งนะครับ การมองเป็นปกติไหมนะครับ พูดเป็นปกติไหม บางคนพูดไม่ชัดพูดเบลอ การขยับใบหน้าเป็นปกติไหมนะครับ แล้วก็ การทานอาหารปกติหรือเปล่า เพราะปกติในเวลาฉีด Botox ก็ฉีดบริเวณใบหน้าคางคอนะครับ ส่วนหนึ่งที่เป็นใน Botox ปลอมเนี่ยคือเวลาฉีดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะไม่อยู่นิ่งเหมือน Botox จริงนะครับ มันจะไหลไปที่อื่นๆ เมื่อฉีดริ้วรอยบริเวณตาเนี่ยมันจะไหลไปหน้าผากบ้างเวลาลงนอนหรือว่าไหลมาตรงบริเวณจมูกหรือคางเนี่ยทำให้มีอาการกลืนกินลำบากเริ่มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกต อาการเหล่านี้ให้ผ่านไปสัก 24 ชั่วโมงเนี่ยก็เชื่อว่า อาการน่าจะปลอดภัยจาก Botox นะครับ ในเมืองไทยเนี่ยคิดว่ามี Botox ปลอมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เป็นข่าวต้องสังเกตเอาไว้ ให้ประโยชน์เช่นเคยคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากทุกคน ป่วยครับ